สิบนิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยออมสินทุกงวดนะครับผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่ศูนย์แปด สองเจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์แปด สองเจ็ดหนึ่งเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกหกเก้าสี่ เก้าสามสี่ หกเก้าสี่ เก้าสามสี่ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกสองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งเลขสองตัวล่างออกสามสี่ สามสี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่ศูนย์แปด สองเจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์แปด สองเจ็ดหนึ่งเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกหกเก้าสี่ เก้าสามสี่ หกเก้าสี่ เก้าสามสี่ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกสองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งเลขสองตัวล่างออกสามสี่ สามสี่ฟังอีกครั้งนะครับ